สกอร์นี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหสุดๆจริงๆนะครึ่งแรกลิเวอร์พูลของพวกเรานำไป สองศูนย์ นะครับโดยรูปแบบการเล่นนะครับครึ่งแรกเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่านะครับทุกกระบวนท่าเลยนะฮะความเก๋าเกมก็มีมากกว่านะครับโดยมีสถิตินะครับในครึ่งแรก มาให้ได้ดูกันนะครับโดย การยิงนะฮะแมนยูเก้าครั้งนะครับลิเวอร์พูลยิงสี่ครั้งแต่มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับตรงกรอบแมนยูสี่ครั้งลิเวอร์พูลตรงกรอบสามครั้งเป็นสองประตูนะฮะการครอบครองบอลนะครับแมนยู สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลิเวอร์พูลมากกว่านิดหน่อยนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การส่งบอลนะครับแมนยูสองร้อยสามสิบครั้งนะฮะลิเวอร์พูลสองร้อยเจ็ดสิบครั้งความแม่นยำในการส่งบอลนะครับแมนยู แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลิเวอร์พูล แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จบครึ่งแรกไปที่ลิเวอร์พูลเหนือกว่านะครับแล้วก็ดูแล้วนะครับอ่าเนียนกว่าแล้วก็ทั้งเกมรุกเกมรับนั้นสุดยอดนะครับการต่อบอลลิเวอร์พูลค่อนข้างดีกว่าแมนยูชัดเจนนะฮะ เรามาชมกันต่อในครึ่งหลังกันเลย ครึ่งหลังเป็นแมนยูนะครับบุกกระหน่ำเข้าใส่เลยนะฮะฮามัดดีโร่ครับลูกนี้โอ้โหโดนดึงแล้วก็ จ่ายมาทางด้านขวาคาซิเมโร่ยิงครับเป็นจารอสเซฟครับ ดูครับแมนยูบุกอย่างบ้าคลั่งยิงครับโอ้โหกลัวที่จะขายหน้านะครับยิงอัดลูกนี้ครับ ยิงไม่ดีครับเหรียญไม่ดีก็ออกไปครับโอ้โห หลังจากยิงไม่ได้ครับลิเวอร์พูลสวนกลับลูกนี้ครับบาสลีย์หลุดมาทางขวาตบมาตรงกลางแล้วแปะลูกนี้ครับเซฟออกมาบอลลั่นมาถึงเซมิการ์ดซ้ำดาบสองเข้าไปเรียบร้อยลิเวอร์พูลทะยานขึ้นนำ สามศูนย์ แมนยูไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับก็บุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลครับแต่ก็ โอ้โหโดนเซฟจากจารอสนะครับลูกนี้ปลายมือกันเลยทีเดียววันนี้เซฟเหนียวจริงๆหลายจังหวะจริงนะครับที่จารอสนะครับเซฟลูกนี้ก็สวยงามอีกครับ โอ้โหบุกเข้ามาเนี่ยไม่ผ่านปราการหลังลิเวอร์พูลเลยนะลิเวอร์พูลของพวกเราก็ได้ลุ้นนะครับจากลูกเตะมุมลูกนี้นะฮะโอ้โหดูครับเข้ามาสอดมาโมงครับนิดเดียวเองจริงนะฮะแนทฟิลิปนะครับเปลี่ยนตัวลงมานะครับ จบเกมนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราถล่มเอาชนะแมนยูไปสามประตูต่อศูนย์นะครับขาดมาไม่ขี่เซลวดก็ได้ประตูจากฟาเบลคาวโยนนาทีที่สิบนะครับเคอร์ติสโจนนาทีที่สามสิบหกคาตาสมิกันนาทีที่หกสิบเอ็ดนะฮะบทสรุปเกมนี้ครับทำได้ดีจริงๆนะฮะสุดยอดไปเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับโอ้โห อาร์เนอร์สล็อตทำให้รู้ว่าฟุตบอลไม่ต้องลุยแหลกนะครับจังหวะฉาบฉวยดีๆนะครับแล้วก็คมเนี่ยโอ้โหปิดสกอร์ได้เลยนะฮะบทเรียนเลยนะฮะในฤดูกาลที่แล้วเราไม่ต้องบุกมากนะครับแต่ว่าอาศัยในการต่อบอลนะครับแล้วก็การต่อบอลอย่างแม่นยำเนี่ยกลายเป็นจุดแข็งของลิเวอร์พูลแล้วนะครับแข็งแกร่งจริงๆในการต่อบอลแล้วก็การหาพื้นที่เข้าทำนะฮะดูมันละเอียดมากขึ้นเลยฮะในจังหวะ หนึ่งสอง ในการต่อบอลเป็นรูปสามเหลี่ยมนี่มีให้เห็นได้เยอะเลยนะครับ พยายามต่อบอลแบบใช้สมองนะครับไม่โหมบุกกระหน่ำแบบที่ผ่านมาในยุคของเจอร์เก้นคล็อปอีกแล้ว แต่จะต่อบอลเป็นจังหวะเพื่อเซตเข้าโจมตีอย่างที่เห็นแล้วฮะพวกเขาก็ต่อบอลจนพบช่องว่างเข้าโจมตีใส่แมนยูได้ถึงสองลูกในครึ่งแรกส่วนวันนี้นะต้องยอมรับจริงๆนะครับว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนเข้าใจระบบของสล็อตได้เป็นอย่างดีนะฮะก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับวันนี้เล่นดีกับทุกคนเลยนะฮะโอ้โหก็โอ้ยมีความสุขจริงๆนะฮะก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับเหลืออีกการอุ่นเครื่อง pre-season อีกสองเกมนะครับจะเจอกับเซบีย่าแบบเปิดนะฮะให้ผู้ชมเข้าชมเกมที่แอนฟิลด์นะครับแล้วก็ในวันเดียวกันเลยก็จะพบกับทางด้านของลาสพามาสแบบปิดนะฮะก็จะไม่ให้ผู้ชมเข้าชมเกมนะครับเหลืออีกสองแมตช์นะครับ pre-season ของลิเวอร์พูลแล้วก็จะเปิดฤดูกาลที่จะพบกับทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะครับน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์จาก ศึกพรีเมียร์ลีกที่ขึ้นชั้นขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะฮะแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับมีความสุขจริงๆนะฮะพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้เราเล่นดีนะครับมีอนาคตเลยนะฮะโอ้โหก็โอ้โหร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ